สวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาต่อนก อำเภอวังจันทร์ วันนี้อากาศ ค่อนข้างเย็นนะครับ เช้า หมอกลงหนาเลยตอนมาถึง ผมมาถึงหมายประมาณ 6:30 6:40อย่างเงี้ยครับ แต่เวลาตอนนี้ประมาณ 7 โมงหน่อยๆแล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้ขึ้นนกเพราะว่ารอ แดดรออะไรก่อนนะครับตอนนี้ เริ่มมีแสงลงแล้ว ก็ เดี๋ยวจะเอานกไปลองขึ้นไม้แรกดู นะครับวันนี้เอากำไลทองมา มีเสียงนกขันอยู่ เดี๋ยววันนี้จะขึ้นเล่น ต้นไม้เตี้ยๆเพราะบริเวณนี้ พื้นที่ค่อนข้างจำกัด พื้นที่ในการ เล่นโอ้โหแต่นกขึ้นมาเกาะสายไฟตรงนี้ เยอะมากเนี่ยบริเวณ เนี่ยครับเป็นสวนปาล์ม สวนยางเนี่ยครับ สภาพหมายแบบนี้ นกเยอะครับ ตรงนี้เป็น เรียกอะไร สระน้ำ สระน้ำ มีนกนะครับแต่ว่า ต้องมาลุ้นกันอีกที ว่าสู้หรือเปล่า ไปเดี๋ยวผม พาไปขึ้น นกไม้แรกกัน เคยมาแล้วนะครับ ได้นกไป น่าแปลกใจเหมือนกันครับเชื่องมาก ไม่ดิ้นไม่อะไรเลย ตอนนั้นรถถัง ก็จะได้เนี่ยครับบริเวณ ผมไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรครับต้นเล็กๆอยู่ริมทางอ่ะ แต่ด้านขวาเขามีนกขันเยอะอยู่ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนใบไม้ แซมตรงชานนะครับ ใบนี้ค่อนข้างใหญ่ มีโอกาส นกเหยียบแล้ว คอนจะไปค้างบนใบนะเหยียบไม่ลง ต้องดูให้ดี เดี๋ยว พลาดพลั้งมาเสียโอกาส ใบนี้กิ่ง ใบค่อนข้างใหญ่ ขึ้นต้นเตี้ยๆนะครับ ไม่ขึ้นสูง ง่ายๆ ใบไม้จริงๆใบไม้ในการแซมมันเนี่ยแหละ ผมว่าใช้ ต้นไม้ที่ ต้นหมายต้นอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ๆหมายที่เราจะใช้ที่เราจะขึ้นนก ผมว่ามัน ลดความระแวงของนกไปได้ ไม่มากก็น้อยครับ ไม่ใช่ว่าเราแซมมาแล้ว นกเขาไม่เคยเห็นเลยไอ้ใบไม้แบบที่เราแซมมาในพื้นที่ไม่มีอะไรเงี้ยผมว่า เขาอาจจะระแวงหน่อย ในความรู้สึกของผมนะครับผิดถูก ไม่รู้เหมือนกัน สำคัญนะครับการแซม พะเนียดเนี่ย บางคนเห็น ต่อนก ไม่แซม ใบไม้เลยอ่ะ เขาต่อได้ไงถือว่าเก่ง บางคนก็จะละเอียด ในการแซมมากๆนะครับเปลี่ยนใบไม้ทุกครั้ง อะไรประมาณนี้ครับ มีแล้วแต่ ผมก็จะ ถ้าประมาณวันสองวันนี้ผมจะไม่เปลี่ยน แต่ถ้าหลายวันหน่อยมันแห้งก็ต้องเปลี่ยน กลัวเวลานกเหยียบคอนแล้วมันจะค้าง บนใบไม้อะไรเงี้ยไอ้เคสพวกนี้มันเคยเกิด มันเสียโอกาส ไปลองดูกัน เรียบร้อยแล้วนะครับ บิน เมื่อกี้แบตหมดกล้องตัดไปก่อน เดี๋ยวลงมาดูกันครับ ตัวนี้ คู่เก่งครับ คู่เก่งคู่หนา ลาย แข้งสั้นแข้งใหญ่ลายสวยตัวนี้ คูหนาดีครับ นะลูกเอา ได้ สุบหลุด ดูลายกันนะชัดนะครับนกนวล สัมปีกแน่นมากลายสวยมากนี่นะครับ ดุมากครับตัวนี้ไล่โค้ มันมาแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ กำไลทองแต้มสองครับ เรียบร้อย ลงนี้ก็ได้ เก่งเก่ง แข้งสั้น แข้งสั้นขึ้นไปเลย เอามันลง โอ้